สวัสดีครับก็สู่channel อ้ายกะปอมกลิ่นไออีสานนะครับ วันนี้เราจะพาไปเก็บลูกยางนานะครับ ติดตามกันมาได้เลยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วครับดูข้างหลังท้องฟ้ามืดเลย ท้องฟ้าข้างหลังมืดดำเลยครับฝนจะตกแล้วพาไปเก็บ ลูกยางนานะครับ เพื่อจะมาเพาะเอาไว้ไปปลูกนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ข้างทางไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ปลวกแดงนะครับ ปลวกแดง วันนี้มีคนขับรถให้นะครับ ได้ โอ้บรรยากาศ ลม จะไปเก็บตรงไหนอะวัน
วัด
ในวัดเลยเหรอ
เออ
เราจะไปเก็บลูกยางนาอยู่ในวัดนะครับ วัด จอมพลนะครับ อยู่ตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีก100 เมตรจะถึงวัด ไปแล้วเข้าไปถึงวัดแล้วนะครับ วัดจอมพล แล้วเขาให้เก็บไหมเนี่ย
ไม่รู้ โอ้ยเก็บลูกเฉยๆไม่เป็นไร
นี่เข้าไปข้างใน มีต้นยางนาอยู่ตรงไหน นี่เขาก็มีรถบัสมาจอดไว้ในวัด มีด้วยเหรอแถวนี้
นี่ไงต้นยางนา
อ๋อ นี่ไงต้นยางนา เราต้องไปขอพระก่อนไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่ ไม่ขอก็ได้
นี่ครับ โอ้บรรยากาศ ลมเย็นครับ หาเก็บลูกยางนาครับ
ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะ
ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า มันทำไมมันเปียกยังไม่มีเหมือนลูกมีเลย มันช่วงนี้มันจะมีไหม ใช่ต้นมันเหรอ
ไม่ใช่ แหละ
นี่เหรอ ต้นยางนานี่ไงที่สูง นี่เหรอ โอ้ยุงอย่างเยอะเลย ยุงลาย เพียบเลย ยุงเนี่ยเต็มเลยอ้วน มันไม่มีนะเนี่ย ไม่ไหวแล้วยุงเยอะ ไม่มีหรอก ขี่รถชมบรรยากาศเล่นๆ <laughs> ไปแล้ว กันจะมาพามามั่วเลยวันนี้
มีรีโมทไม่มี
มาเก็บลูกยางนายางนาก็ไม่มี ไปเร็วไปเร็ว วางรถเด้อ รถเยอะรถเยอะ ไป <laughs> เอ๊ คนขับให้สุดยอดเลย บรรยากาศตอนเย็น ขี่รถเล่น <laughs> ตรงนี้เป็นฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ไข่หรือเปล่า
ตกลงไหมคะ
ฝนมาแล้ว <laughs> รีบไปได้นะเอ้ยเปียกแน่
นู่นตรงโน้นตกแล้ว
บอกแล้ว
ตกแล้วอยู่บ้าน
ไปแล้ว <laughs> โอ้โห เปียกเลยฝนตก ใจเย็นใจเย็น <laughs> พาเมียขี่รถเล่นพาเมียขี่เมียพาขี่ตากฝน ไปเร็วเข้าบ้านแล้วไม่ไหวแล้ว